สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเราจะแยกเป็นการ ตัดหน่อ หรือเรียกบางคนบอกตัดหน่ออะไรใช้เลื่อยอะเรียกเลื่อยหน่อก็ได้ถ้าใครจะเรียกอะไรตามสบายเลยนะก็คือ วิธีการตัดที่เราจะมาแนะนำนี่คือตัด1จะแตกออกเป็น2ตัด2จะแตกออกเป็น4เพราะเราจะดูตาหน่อก่อนตัดนะทุกคนเราจะไม่ตัดมั่วจะไม่สับมั่วนะ เทคนิคการตัดเพื่อให้หน่อดกกว่าเดิมนะ ไปเรามาดู จะลุกหน่อยตอนนี้ นี่คือหน่อไม้ที่เราจะตัดเนาะ
ใช่ค่ะ
คือหน่อไม้เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีตาปูดๆอยู่ข้างๆเนี่ยสองด้านเลยนะตรงฐานหน่อไม้ สำหรับไผ่ตรงริมแรงนะ เราจะคำให้ถึงตาข้างล่างเนี่ย เหมือนหน่อนี้มันอยู่ล่างนะนี่ตาเป็นตาบนแล้วนะตาเนี้ยถ้าเราตัด แล้วเว้นตาบนนี้ไว้มันจะเป็นแขนง ฉะนั้นตานี้เราต้องตัดออกเพราะมันสูงเกินเราจะเอาตาล่างนี้ไว้แล้ว นี่คือหนึ่งตาแล้วนะ เรามาคำดูอีกทีนึงเอา นี่ตานี้ต่ำสุดคือตานี้ฉะนั้นเราต้องตัดเหนือตานี้นี่ ก็คืออันนี้จะอยู่สูงกว่าตาแรกฝั่งนี้นะนี่ฝั่งนี้จะต่ำอันนี้เป็นตาที่สองที่สูงขึ้นมาฉะนั้น ตำแหน่งที่เราตัดคือเหนือตานี้แล้วก็ให้ทะแยงมาตรงนี้ ให้เหนือตาล่างด้วย นี่คือการตัดที่ถูกต้องนะพอตัดเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันจะออกเป็นหนึ่งหน่ออันนี้ก็จะออกเป็นอีกหนึ่งหน่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเลื่อยเลยนะ
โอเคค่ะ
อันนี้ดูเลย ก็คือวางนี่ปุ๊บนี่เหนือตานี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่า ถ้ามันทะแยงมาปั๊บ มันจะมาชนตานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอาจจะยากนิดนึงนะทุกคน
อืมอ่าฮะ
ปุ๊บปุ๊บไม่ให้โดนหนอนข้างด้วยปุ๊บ ปั๊บเนี่ยทีนี้
เรียบร้อย
เห็นไหมมันชนตาข้างบนใช่ไหม
อืม
นี่มันเหลือครึ่งตาเห็นตาชัดไหม
มันขาวอะค่ะมันขาวไปกับอันเนี้ยแต่ว่ามองเห็นอยู่ว่าเป็นตา
นี่มันจะเป็นรอยตาที่อยู่เหนือตาล่างเห็นไหมตาเนี้ยถ้าเราเว้นมันไว้แบบนี้เลย มันจะขึ้นแขนงได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องมีการเก็บตา แบบนี้ ก็คือตัดตานี้ออกให้ได้ ให้เข้าใจนะทุกคนอันนี้คือตาที่อยู่บนตาล่างอันนี้จะออกหน่อแต่ถ้าเราปล่อยอันนี้ไว้มันจะออกแขนงฉะนั้นเราต้องเฉือนมันออก นี่ เอาเลื่อยเฉือนออกนี่ไม่ให้อันนี้มันเกิดแขนงได้แล้ว หน่อไม้รุ่นต่อไปมันจะออกหนึ่งหน่อตรงนี้สองหน่อตรงนี้นี่จากหนึ่งหน่อจะเป็นสองประมาณนี้ทุกคนนี่ โอเคก็ วิธีการตัดหน่อก็ประมาณนี้นะลองเอาไปทำดู ถ้าใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทุกคน